แล้วนะครับ ไปที่ spot อันนี้ ไม่สบายครับเสียงอาจจะเปลี่ยนเพี้ยนๆหน่อยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีชาวเล่นไปเรื่อยนะครับผมนายท็อปเล่นไปเรื่อยนะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสายซิ่งกันนะครับผมก็คือ ใช้ทุนหลักร้อยนะครับผม ซิ่งในตลาด Future นะครับผม มาดูวิธีการนะครับว่าซิ่งยังไงนะครับผม ก็คือนะครับผมตลาด Future นะครับมันจะสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับผม ก็คือเราสามารถเปิด long นะครับก็คือการ buy นั่นแหละครับแล้วก็เปิด short นะครับก็คือการ sell นะครับ เราจะสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับทีนี้นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะผมจะไป ลงแบบมือใหม่เลยนะครับผมก็คือขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ Future นะครับผมมาที่ตรงนี้นะครับผมปรับเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก็ได้นะครับภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับผม มาที่หัวข้อนี้นะครับแล้วก็ Future นะครับผมแต่ผมขออนุญาตเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะ นี่นะครับเมนูนี้ครับไปที่ USDT Future นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับผม ก็แถบข้างบนนะครับมันก็จะเป็นคู่เงินนะครับที่เราสามารถเล่นได้ครับหรือว่าเราเลือกตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับ เราสามารถ เลือกเล่นได้นะครับคู่เงินไหนนะครับผม แล้วก็วิธีการนะครับผม ขั้นตอนแรกเลย สมมุติว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดู กำไรก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ในส่วนกำไรนะครับอันนี้ผมใช้ทุนแค่ เนี่ยครับทุน67นะครับ67 6.73นะครับ คูณ30นะครับ โอ้ไม้นี้200นะครับผม นี่ไม้นี้เท่าไหร่5 จุด <laughs> โอเคครับกำลังสอนแบบงงๆอยู่ครับผม ไม้นี้นะครับผมไม้นี้ 5.48 นะครับ 5.48 คูณ30 160 กว่าบาทครับอันนี้ไม้นี้5เลยครับ5เหรียญเลยนะครับคูณ30นะครับ นี่ครับไม้นี้150 บาทครับแต่ดูกำไรครับ กำไรไป17เหรียญนะครับ17เหรียญก็ 17.36 คูณ 17.36 นะครับ 17.36 นะครับ คูณ 30 นะครับ 500 กว่าบาทแล้วครับ แค่เฉพาะกำไรตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ได้ทุนคืนทั้งหมดที่ผมเทรดมาเลยนะครับ ผมเคยฝากเงินเข้ามาครับ ลองเข้าไปดูประวัติการเทรดนะครับ ผมก็ต้องเรียนตามตรงนะ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ ไม่เคยเทรด Future เลยเหมือนกัน แล้วก็ศึกษาเอาตาม YouTube นะครับ แล้วก็แบบอยากแบ่งปันนะ ก็ลองไปดูประวัติออเดอร์นะครับ ประวัติการเทรดใช่ไหม มันจะมี เนี่ยครับ ประวัติธุรกรรมนะ P&L ครับ เนี่ยครับ เนี่ยผมเพิ่งเคยเทรดเพิ่งวันนี้วันที่ 4 นะครับ ผมเพิ่งปิดออเดอร์ไปเมื่อคืนเนี่ยครับเนี่ย วันที่ 4 เดือน 1 เวลา ตี 1 3 นาทีครับเนี่ยปิด 3 ตัวเลย กำไรนิดหน่อยครับผมเนี่ยกำไรตามนี้เลยนี่คือกำไรนะ 0.17 นะครับ เทรด BTC ครับ เทรด OMG นะครับ แล้วก็เทรดDOT นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมอยากจะบอกเลยว่าเอ้ยเสียดายมากเลย OMG ผมไม่น่าปิดเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ก็คือ OMG ผมได้ราคาเท่าไหร่แล้วนะ โอ้โห ดูดิ เป็นแท่งแหละ รู้สึกผมจะเทรดประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย 2.5 เนี่ย ประมาณเนี้ย ดูดิ ขึ้นไปตั้งเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับผม นี่ฮะ ผมเข้า ตอนเนี้ยครับ ประมาณ 2.5 2.6 เนี่ยฮะ เห็นไหม นี่ ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว 3 กว่าแล้ว แหมนิดเดียวเอง โอเค ออกทะเลไปแล้ว เรามาดูครับผมว่าวิธีการเปิดนะครับ คือเรายังไม่ต้องมีตังค์ในไม่ต้องมีเงินในพอร์ตก็ได้ครับผม เรามากดเล่นๆดูก่อนได้ครับ เช่นสมมุติเราจะเทรดอะไร สมมุติแล้วกันนะ ผมดูที่ OMG แล้วกันอ่ะ OMG นี่อยู่ OMG พอดีเลย นะครับ OMG ผมจะดูกราฟ รายวันก่อนนะครับ ผมจะดู แนวรับแนวต้านครับ อันนี้ประมาณด้วยสายตาครับ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคละเอียดกว่านี้ครับ ตีเส้นตีอะไรนี้ แต่ว่าจะคร่าวๆก่อนนะ ถ้าแนวต้านปัจจุบันตอนนี้ ถ้าเบรก 3.4 ได้ครับ มีโอกาสไปเรื่อยๆครับ ทีละขั้นนะครับเนี่ยครับ 3.4 โอเค เราจะเปิด long นะครับ สมมุติเราจะเปิด long นะ ก็คือเปิดซื้อเนี่ยครับ ซื้อที่ long เนี่ย ขั้นตอนแรกให้เรากดที่เครื่องคิดเลขครับ เครื่องคิดเลขมุมนี้นะฮะ แล้วเราก็หาว่า ส่วนใหญ่ที่ผมจะหาอยู่ 2 อย่างครับ PNL กับราคาที่ว่าเราจะขาดทุนได้ครับ ก็คือมาที่ PNL ก่อนนะครับ ตัวคูณนี้ครับ ตัวคูณนี้ก็คือจะสามารถช่วยให้เรา ใช้เงินจำนวนน้อยนะครับผม แต่ว่าเราสามารถซื้อเหรียญได้จำนวนเยอะครับ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าตอนนี้ OMG มาเหรียญละเนี่ยครับ3เหรียญละ3นะ สมมุติผมจะซื้อ OMG 1เหรียญ ผมไม่คูณเลย ผมไม่คูณเลย ผมไม่ใช้ตัว leverage ช่วยนะครับ OMG 1เหรียญ ราคาเข้าครับ ผมจะเข้าที่ 3.11 นะ ราคาออกผมจะออกแค่ 3.2 กัน กดคำนวณครับ เนี่ยเราใช้เหรียญเราก็ต้องใช้ตามจำนวนเหรียญนะครับ สมมุติว่า ผมจะซื้อ 10 เหรียญเนี่ยอ่ะผมก็ต้องใช้ ทุนทั้งหมด 30 เหรียญครับ เห็นไหมฮะ30 31 เหรียญ แต่ถ้าเรามี leverage มาช่วยครับ คูณ 10 เข้าไปครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ถึงนี้เลยครับ ไม่ต้องใช้จะซื้อ OMG 10 เหรียญครับ ไม่ต้องใช้ถึง 30 เหรียญครับ ใช้แค่ 3 เหรียญก็ซื้อได้ครับ อันเนี้ยเราสามารถเทรดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะราคาออกผมจะออก เนี่ยฮะราคาออกถ้าเราออกแค่ตรงนี้ฮะ3.2 ฮะ เราจะได้กำไรประมาณ 1 เหรียญฮะ แต่ว่าเรา เมื่อกี้เราประมาณการฮะประมาณ 4 เหรียญนะ อันนี้แบบคร่าวๆก่อนนะ เราจะได้กำไรนะครับ ลงทุน 3.11 ครับ 3.11 คูณ 30 ลงทุนประมาณ100ครับผม แล้วก็ได้กำไรประมาณเนี่ยครับ8ตีว่า9ครับ9 3 27 270 บาทครับ ไม่รวมทุนนะฮะ แต่วงเล็บนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณใช้ leverage ตัวนี้นะครับ คุณลงไป 3 เหรียญก็จริงครับ คุณต้องมาดู ตัวนี้ด้วยครับผม liquid นะครับ ก็คือราคา ที่เราจะเสียนะครับ ตรงนี้นะครับเลือกให้เลือกไปที่ isolate นะครับ isolated นะครับ isolate นะฮะ isolate เมื่อกี้เราเลือกที่10คูณ10นะ ราคาเข้าเราเข้า 3.11 นะครับ เราต้องการซื้อ 10 เหรียญ OMG นะครับผม แล้วก็ ยอดเงินเมื่อกี้มันคำนวณให้เท่าไหร่นะ 3.1 ใช่ไหม อ๋อ อย่างเงี้ยคำนวณไม่ได้ครับ เพราะว่า margin ทุนเราไม่พอครับ เราต้องใส่ทุนไปอีกครับ เนี่ยฮะ ใส่ไป 5 เหรียญนะฮะ ใส่ไป 5 เหรียญนะครับ คูณ 10 นะครับ เปิด long นะครับ โหมด isolate นะครับ เข้าที่ราคานี้นะ คุณดูฮะ ราคาที่เรา พอร์ตนี้จะล้างครับ5เหรียญนี้เราจะหายไปนะครับก็คือ 2.63 นะครับ เราลองไปดูที่ตลาดครับ 2.63 2.63 2.6364 มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองลากเส้นมาดูครับ 2.6364 แก้ไข 2.6364 นี่ครับ นี่ครับจุดเขาเรียกว่าจุดล้างพอร์ตของเราครับ ก็คือจุดที่เราถ้าเกิดสมมติกราฟมันย่อมา ตรงนี้นะครับก็คือเราจะเสียนะครับ แต่ถ้าดูโดยรวมนะครับดู 10 day นะครับตอนเนี้ย มันเบรกไปแล้วครับ เต็มที่นะครับผม เต็มที่นะครับ OMG อ่ะน่าจะประมาณ 2.7 ครับ เนี่ยจุดต่ำ สุด ถามว่าเข้าได้ไหมตอนนี้เปิดได้ครับ จริงๆตอนนี้เปิดได้นะครับเปิด OMG ได้เลย 2.7 แล้วก็ใช้อันนี้เลยใช้ ไอเขาเรียกอะไร พอตนี้เลยก็ได้ครับผมก็คือ3 จุดโอ้ไปยาวครับ 3.15 ครับไป 3.15 แล้วไปออกที่แถวๆนี้ก็ได้ครับ 4.5 ครับ ซื้อไปเลย 10 OMG ครับ นะครับกำไร13เหรียญฮะ โดยประมาณนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้2อันนี้นะฮะ แล้วก็เวลาตอนที่เราจะเปิดนะครับมันจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ isolate นะฮะ อย่าลืมนะครับต้องเป็น isolate นะฮะถ้าเป็น cross นี่ก็คือ สมมุติว่าเงินในพอร์ตเราเนี่ยเงินในพอร์ตเราเนี่ยเงินในกระเป๋าเรามี100เหรียญนะฮะ แล้วเรากดเป็น cross นะครับ กดเป็น cross นะ แล้วเราเทรดไปเนี่ย แล้วจุดขาดทุนตอนแรกอ่ะเราตั้งคำนวณเรียบร้อยเลยใช้แค่5เหรียญนะสมมติเราซื้อ OMG 10เหรียญฮะ เนี่ยเราใช้แค่นี้นะสมมุตินะ เราใช้ OMG แค่นี้อันนี้มันคูณ20อยู่ คูณ10ปั๊บ นะฮะใช้ OMG เท่านี้นะ แต่ว่า บังเอิญกราฟมันล่วงเลยเส้นนี้เว้ยเส้นที่ว่าเราไปคำนวณมาว่าเราจะขาดทุนเท่าไหร่ เลยลงมาเลยลงมานะครับมันไม่ปิดนะครับออเดอร์มันไม่ปิดนะมันไปกินเงินในพอร์ตเรานะตรงเนี้ยเราเอาลงไปเทรดนะฮะ3เหรียญก็จริง แต่ว่า3เหรียญก็จริงแต่ว่า มันจะไม่ปิด ออเดอร์ให้เรามันจะกินเงินในนี้เราไปด้วยครับมันจะกลายเป็น3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญจนล้างครับจนไม่มีเงินในนี้เหลือฮะ ถ้าเราเปิดเป็น cross นะ แต่ถ้าเราเปิดเป็น isolate นะฮะ เปิดเป็น isolate นะ เราลงไปที่3นะครับ เราลงไปที่ 3 พอมาถึงตรงเนี้ยถึงจุดที่ว่ามันหมดเนี้ยแหละมันก็ตัดแค่นี้เช่นตัวอย่างเนี่ยฮะผมเปิด isolate หมดเลยเห็นไหมฮะ คือถ้าสมมุติว่ามันลงต่ำกว่าจุดอันนี้ผมตั้งผมเลื่อน stop loss ขึ้นมาแล้วผมเลื่อน stop loss ขึ้นมาแล้ว ปกติถ้าสมมุติว่าจุดที่มันจะขาดทุนใช่ไหมฮะให้เรามาดูตรงนี้ฮะนี่ 886.83 นะฮะ ถ้ากราฟ ลงมาต่ำกว่า 8.66 886.83 เนี่ย ตัวนี้ล้างนะฮะ หายไปเลยนะครับหายวับเลยนะฮะแล้วออเดอร์ก็ปิดไปเลยฮะ แต่มันจะไม่ไปกินเงินในพอร์ตนะฮะ แต่มันจะไม่ไปกินเงินในพอร์ต ประมาณนี้ฮะ ส่วนพวกเมนูต่างๆนี่ฮะคร่าวๆแล้วกันนะ ตัวนี้ครับมันสามารถปรับคูณขึ้นมาได้นะผมเคยลองกดปรับเล่นด้วย แต่ว่าถ้าปรับขึ้นไปแล้วปรับกลับไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนนะ ปรับไปแล้วปรับกลับไม่ได้นะ แนะนำสายซิ่งนะครับคูณ10คูณ20นี้ก็หวือหวาแล้วนะฮะพยายาม คำนวณตรงเครื่องคิดเลขนี้ดีๆนะฮะ ผมว่า20นี่คือเสียวไส้นะฮะหวือหวานะฮะจริงๆฮะ ถ้าสมมุติเอาแบบ เนิบๆเรื่อยๆนะฮะ5กับ10เนี่ยกำลังโอเคครับ5กับ10แล้วก็ดูทุนเราอะครับ เราอาจจะลงสักไม้ละ10เหรียญก็ได้ครับผมเพิ่มไซส์ขึ้นมาหน่อยนึง นะฮะแล้วก็ซื้อจำนวนเหรียญที่มันแบบให้มัน balance กับจำนวนทุนเราครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดูครับหัดใช้เครื่องคิดเลขตรงนี้ฮะ คุณก็ถ้าคุณใช้เครื่องคิดเลขตรงนี้ได้คุณก็จะเข้าใจระบบเทรดมันนะครับผม แล้วก็ปุ่มตัวนี้ครับก็คือการปิดออเดอร์ครับก็คือกดตัวนี้ปุ๊บปิดออเดอร์เลยฮะ ปิดตามตรงนี้นะครับถ้ากด limit เนี่ยมันจะปิดตามที่คนซื้อคนขายตรงนี้นะฮะเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยแต่ถ้าเราปิดราคา market ฮะก็ปิดราคาได้เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้ฮะ เราสามารถตั้ง เขาเรียกอะไร TP ครับก็คือ ตั้งจุดที่ว่าพอกราฟไปถึงจำนวนที่เรา ตั้งไว้มันก็จะออกมันก็จะปิดออเดอร์ให้ครับผมตั้งไปเลยครับ Ethereum ครับ 1,200 USD ครับผม 1,200 Ethereum ครับถึงแน่นอนครับ 36,000 ครับแต่ผมให้จริงๆผมกะว่าน่าจะสัก 30,000 สักเนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินนะครับ 1,400 นะคูณ30 Ethereum ครับ 42,000 ครับ Ethereum มันเคยไปถึง 45,000 50,000 นะฮะ รอบนี้อาจจะทำ all time high ก็ได้ครับผม ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นสัก 1,700 นะฮะ 1,700 กันเลยไหม จะโลภเกินไปไหมอ่ะ 51,000 ครับ 1,700 ถ้าผมปิดที่ 1,700 ผมไม้นี้ครับผมลงทุนไป เท่าไหร่อ่ะแป๊บนึงนะ Ethereum 6.73 นะครับ 6.73 6.73 คูณ 30 201 บาทนะครับ ถ้าผมปิดที่ราคา 1,700 บาท ผมลงทุน Ethereum ไม้นี้นะครับ 201 บาทนะครับ ผมจะได้กำไรนะครับ 3,000 กว่าบาทหรือเปล่า 115.91 คูณ 30 3,400 นะครับ ผมลงทุน Ethereum ไปนะครับผม 201 บาทนะครับ ไม้นี้นะ ถ้าถึง Take Profit นะครับผม จะได้กำไร 3,400 บาทนะครับผม จากการลงทุน 200 จากการลงทุน 210 บาท เอ้ย 200 จากการลงทุน 201 บาท จะได้กำไรนะครับ 3,400 บาทนะครับผม มีโอกาสเป็นไปได้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ผมปิด Take Profit ไว้ก่อน แล้วก็ดูตัวนี้ครับ ดู LTC ครับ LTC ตั้งไว้ที่ 255 นะครับ ตั้งไว้ที่ 255 ครับ แต่ว่าอาจจะสูงเกินไปครับ LTC สัก 240 ก็ได้ครับผม อันนี้คือตั้ง Take Profit รอนะฮะ อันนี้ตั้ง Take Profit ไว้หมดแล้วฮะ อันนี้ 5.9 ครับ ยูนินะครับ ลองเข้าไปดูหน่อยยูนิเหมือนมันจะถึง มันใกล้แล้ว มันเฉียวเฉียวแล้วอะ มันเฉียวเฉียวแล้วอะลองดูดิว่าเบรกได้ไหมอ๋อ ตอนนี้นะฮะ ราคา โอ้ ใกล้เคียงแล้ว เหมือนแบบพยายามจะเบรกนะฮะ ผมยกออเดอร์ออกก่อน ปั๊บเนี่ย มีการงกนะครับผม มีการ อันนี้ผมก็ปิดตั้ง stop loss ขึ้นมา เขาเรียกรักษาทุนนะ ก็คือถ้าราคามันย่อลงมาชนราคาที่เราตั้งเนี่ยฮะ ทุนเราก็จะไม่หายครับ แต่เราก็จะได้กำไรนิดหน่อยด้วย กรณีที่ว่ากราฟมันเลยจุดที่เราเปิดไปเยอะๆแล้วครับ เช่นเนี่ยฮะ ผมเปิดตรงนี้ใช่ไหม ผมเปิดออเดอร์ตรง 5 จุดประมาณ 5.0 นะ เปิดออเดอร์ที่ 5.0 แล้วตอนเนี้ยกราฟอ่ะมันวิ่งเลยไปเยอะแล้วอ่ะ 5.9 อ่ะ ถ้ามันย่อเต็มที่ผมว่ามันน่าจะประมาณเนี้ยอ่ะ เนี่ยประมาณหัวเนี้ยอ่ะ 5.2 ผมก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ 5.2 มันก็จะไม่กินทุนเราครับ ถ้ากราฟมันย่อมาปุ๊บเราก็จะได้กำไรนิดหน่อยครับ ส่วนต่างตัวเนี้ย 5.1 5.2 เนี่ย ไม่เสียทุนนะฮะ การเทรดที่สำคัญคือการรักษาทุนนะฮะ อย่าให้ทุนหมดนะฮะ โอเค ตัวซูชินี่ตั้งเป้าไว้ 4 นะฮะ เฮ้ย จะถึงแล้วอะเอาไงดี ยกออกก่อน โอเค ยกออกก่อนนะฮะ น้องเข้าไปดูซูชินะฮะ ซูชิ ซูชิ โอ้โห ตีเส้นไว้มั่วมากฮะ ตีไว้นานนะฮะ เส้นนี้ เบรกมาทุกเส้นแล้วอะลบทิ้งก่อน คือตอนนี้เบรก คือเส้นนี้ผมตีไว้นานมากแล้วมันตีไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วแล้วมันเบรกมั่วหมดแล้ว ต้องหาแนวเส้นใหม่แล้ว ตอนนี้นะครับซูชิ มีเป็นไปมีโอกาส นะฮะ มีแนวโน้มเป็นไปได้ครับที่จะ เบรกที่ราคา 4.2 นะครับ 4.2 นะฮะ ถ้าทะลุ 4.2 ได้ก็จะขึ้นยาวไปถึง 4.4 4.5 ครับประมาณนะฮะ แล้วตอนนี้ครับมันทำ cup pattern ฮะ เห็นไหม เป็นถ้วยฮะ ว้าบ แล้วตอนนี้กำลังทำหูครับทำหู หูอยู่ตรงนี้อาจจะเบรกครับ ตรงนี้นะครับก็คือเดี๋ยวอาจจะลองตั้ง 4.1 ฮะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ 4.1 นะฮะ ตั้ง 4.1 ไปเลยฮะ เดี๋ยวตั้งผิดตัวเดี๋ยว ซูชินะฮะ 4.1 ครับ 11 แล้วกัน 4.1 อ่ะ เอาให้ได้25 เหรียญ 4. โอ้ยแหมความโลภเริ่มมาแล้วครับ 4.15 19 4.1 อะไรดี 112 แล้วกันโอเค26 เหรียญถ้วนๆครับ 4.12 ไปครับ ตั้ง TP ไปครับผม โอเคตอนนี้พอร์ตผมไปยาวแล้วครับ58นะฮะ ดูทุนฮะ ทุน22ฮะ ทุน22นะ ทุนเท่าไหร่22คูณ30ทุน660นะครับ เดิมทีนะครับทุนผมแค่500นิดๆนะฮะผมโอนมาจาก เราไปดูแป๊บนึงนะฮะ ต้องกลับไปดูข้างนอกครับสปอต แล้วก็ไปดูที่ กระเป๋านะฮะ แล้วก็ดูธุรกรรม ผมโอนมาประมาณ518เหรียญนะฮะผมโอนมาประมาณ18เหรียญนะ ประวัติ นี่ฮะ ผมโอนมาเนี่ย จำนวน78เหรียญผมโอน XRP มานะ โอน รายการโอน อ๋อฝากถอนถูกแล้ว เนี่ยโอนมา78เหรียญ ตอนนั้น78เหรียญ XRP มันเท่าไหร่เองอ่ะ7บาท7บาทหรือเปล่า คูณ7เนี่ยประมาณ550ทุนตอนแรกผมประมาณเนี้ย550แล้วก็550แล้วผมก็ไปเทรดไม้แรกที่เห็นนะฮะที่ว่า ประวัติเทรด เนี่ยก็ไปเทรดเนี่ย3ตัวเนี่ย ประมาณนี้เลยแล้วก็กำไรเนี่ยเท่าเนี้ยแล้วก็เป็น22นี้ แล้วก็มาแบ่งเข้า4ไม้นี้1 2 3 4เอ้าทำไมมีอันนี้เพิ่มมาตรงไหนเนี่ย อ๋อกดซื้อแล้วกดปิดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง LTC มาจากไหนอีกอ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว มันโชว์ออเดอร์นี่ครับโชว์ออเดอร์ stop loss ของเราเพิ่มมา มันก็เลย มีรายการเพิ่มมาเป็น5ก็นะครับผมก็มาเทรด4ตัวเนี่ยฮะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวหากใครมีข้อสงสัยนะครับก็เดี๋ยวลองสอบถามดูใต้คลิปนะครับเพราะว่าอันนี้คลิปนี้ยาวมากเลยเดี๋ยวผมต้องไป ตัดให้สั้นๆนิดนึงโหครึ่งชั่วโมงมีใครทนฟังบ้างไหมเนี่ย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมไงก็ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตาม